มื้อนี้จั่นเจาจะมาตึกแหครับ เอ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะล่ะ
ก็เอาไว้จำ
เดี๋ยวเฝ้าดึงเบิ่งอีพ่อจับไปอยู่นี่เดี๋ยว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 ปล่อยก่อนเอามือปล่อยก่อนปล่อยไหมป่าไปเสียเนาะเอามาแล้วมาแล้ว
ป้า
ป่ามาแล้ว
เห็นนะ
อืมบ่มี
เจ้าสิตึกปลาบ่
น้ำ
ตึกเป็นอยู่บ่
น้ำ
ลงน้ำจั่งใดเด็กน้อยน่ะอย่าเพิ่ง
จับพูนเอาใส่เขียนน่ะเนาะมองนั่น
พร้อมหรือยัง
น้ำแดง
อืม
อืมหวานบ่ได้แล้ว
เอาอยู่บ่บ่จะเต้าเอ๊ะช่วยวุดจับหลบจะเต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวห่วยเอาดึงมานี่อู้คือได้หลายเถอะวะอู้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 ไปบัดนี้กลับบ้านได้
ไม่มาจับป้อน
มามา
นี่
จักตู่แล้ว
กี่ตัว
เดี๋ยวถอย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 
เออว้าวว้าวว้าววันนี้
โอ้ยเนาะ
ว้าว
พอบ่นี่
ว้าว
แล้วไป
ปานี่
ได้จักโต
เป็นไงยังไง
พอแล้ว
พอแล้วครับ พอแล้วปาปากลับบ้าน
ได้หลายแล้วเช้าวันหนึ่งวันนะ
แต่วันนั้นมา
อ่ะบ๊ายบายอาม่าซะบัดนี้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปกันนะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย